เวฟ125วางเครื่องไลฟาน110มีสตาร์ทมือเกียร์ถอยครับ เกียร์ถอยหลัง1เกียร์ครับเดินหน้า3เกียร์คันนี้ ถอยหลังครับ เกียร์ว่างครับ เดินหน้าครับ นี่เกียร์ถอยหลังครับ สวัสดีครับพบกับผมอู่ช่างส้มคลิปนี้เราจะพามา ดูเวฟ 125S วางเครื่องไลฟานกันนะครับ เครื่องยนต์คาบูเป็นเครื่องไลฟาน110สตาร์ทมือมีเกียร์ถอยนะครับตัวนี้ มีเกียร์ถอย1เกียร์เดินหน้า3เกียร์ครับ คันนี้เรายังใส่ตัวชาร์จเดิมของ125คอยเดิมนะครับ ในส่วนของสายไฟเครื่องไลฟานนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดไฟเกียร์ เราจะสลับสายข้างบนนี่นะครับ ให้เกียร์ถอยเป็นเกียร์4แล้วก็1 2 3เป็นเกียร์เดินหน้าปกติครับ ส่วนในสายไฟของเครื่องยนต์ไลฟานจะมีมา4สายครับ ขาวกับเหลืองจะเป็นไฟชาร์จครับแต่เราจะต่อสีเหลืองเพราะสีเหลืองจะแรงกว่าขาวครับ ต่อเข้ากับ สีขาวเดิมของปลั๊ก125เลยครับเข้ากับ กล่องไฟชาร์จนี่นะครับ แล้วก็ฟ้าขาว เข้ากับ ฟ้าเหลืองตัวนี้จะเป็นปลั๊กที่เราซื้อมา เสียบกับกล่องของไลฟานนะครับ ฟ้าขาวตัวนี้มันจะเป็นพัชเชอร์ครับ แล้วก็จะมี ดำแดงครับ ต่อเข้ากับสีแดงของกล่องเลยครับ อันนี้ไฟออกมาครับ ออกจากชุดมัดไฟครับ เข้ากล่องครับ จากเครื่องยนต์เราจะใช้แค่3สายครับ เรามาดูจากกล่องนะครับ เขียวนี่ครับ ดินลงกาวก็เข้ากับปลั๊กเดิมของ125เลยครับ ฟ้าขาวตัวนี้มาจากเครื่องยนต์ครับ พัชเชอร์ แล้วก็แดงดำมาจากเครื่องยนต์ครับ ชุดมัดไฟครับ ดำเหลืองก็เข้ากับ คอยเดิมของ125ครับ แล้วก็จะมี ดำหรือปกติจะเป็นดำขาวครับ ดับเครื่องครับ อันนี้ต่อขึ้นไว้กับสวิตช์กุญแจครับ สวิตช์กุญแจเราเปลี่ยนใหม่เป็นของเวฟ4สายครับ เพราะว่า4สายมันจะมีสายดับเครื่อง1สายครับ เครื่องตัวนี้จะมีสตาร์ทมือครับ แต่เป็นรีเลย์ของ รุ่นเก่าครับ จะคล้ายๆของพวกคิตตันนะครับ นี้สายแดงเข้ากับ ไดสตาร์ท อีกข้างหนึ่งสีแดง มาจากแบตเตอรี่ครับ สีเขียวจากแบตเตอรี่ก็ลงโครงครับ ลงกาวครับ ในส่วนของรีเลย์จะมีสายมาให้อีก2เส้นนะครับ เขียวเหลืองผมจะต่อลงกับ ดินหลังท็อปเบรกนะครับ เราจะใช้เฉพาะติดเครื่องได้เฉพาะว่าเปิดกุญแจแล้วครับ อีกเส้นหนึ่ง ต่อไปนี่เลยครับ สวิตช์สตาร์ทมือครับ สวิตช์สตาร์ทมือแล้วก็อีกเส้นหนึ่ง เราก็จะลงดินครับ ลงแถวแถวแฮนด์ก็ได้ครับ หรือจะเดิน มาลงรวมกันก็ได้ครับ ตัวนี้ครับ แต่ผมเดินมารวมกันครับ นี่ครับ ดินครับ รวมกับ ดินสวิตช์กุญแจครับ สวิตช์กุญแจที่เราซื้อมาใหม่ครับ มันจะใช้ในการดับเครื่องครับ ดินสวิตช์กุญแจตัวนี้นะครับ ในส่วนของคอลีดใช้ของเวฟ125ครับ กรองอากาศใช้ของ คิตตันครับ ตัวบนของคิตตันใส่ครับ มันจะมีระยะ บังโกนให้เหลือให้ครับ ท่อไอเสียใช้คอเดิมของเวฟ110ครับตัดต่อใส่ท่อ125ครับ เดินหน้าจะเป็นถอยหลังครับ กดลงจะถอยหลังครับ นี่ก็เกียร์ว่างครับเราเข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็ กดมาข้างหลังครับ ก็จะเป็นเกียร์เดินหน้าเกียร์หนึ่งครับ เกียร์สอง เกียร์สามครับ เกียร์ว่างครับ นี่ครับเกียร์ถอยจะเป็นเกียร์สี่ ว่าง 1 2 3ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยครับ ช่องบายอู่ช่างส้มครับ ขอบคุณครับ